สวัสดีค่ะพี่น้องคะกราบสวัสดีนะคะ แฟนคลับแฟนช่องนะคะ ทุกท่านเนาะพี่น้องคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง เจ๊ ตังคนผู้ไทย Channel นะคะพี่น้อง ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอดเดินทางมาหาเซียนสมชายนะคะงวดที่ผ่านมาตัวเลขเซียนไห้นะคะ ก็คือ เข่านะคะท่านผู้ชมถามว่าเข่าเซียนบอกว่าเข่าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ แต่ว่าเลขล่างเพิ่นตัดออก ถ้าเพิ่นบ่ตัดออกกับเขาล่างพร้อมนะคะ พี่น้องผู้ใดได้เบิ่งคลิปแน่นะคะ ถ้าใครได้เบิ่งคลิปก็คอมเมนต์มาทักทายกันได้นะคะสำหรับวันนี้จะไปหาเซียนสมชายอยู่ แก่งค่ะพี่น้องเพิ่นไปตกป่าอยู่หันเนาะพี่น้อง ค่ะจังใดก็ ฝากไว้เนาะพี่น้องเป็นแนวทางนะคะ ผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะ ผู้ใดอยากให้กำลังแรงใจก็กดไลค์กดแชร์ให้นำก็ได้เด้อพี่น้องค่ะ ถ้าใครยังบ่ทันได้ติดตามก็กดติดตามให้ทั้งช่องของ เจ๊ตังคนผู้ไทยแน่นะคะท่านผู้ชม ก็สำหรับท่านใดนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมแล้วนะคะก็สามารถติดตามได้นะคะ ทางเพจเจ๊ตัง คนผู้ไทยสมเด็จนะคะ อันนี้คือเพจ Facebook นะคะ ทางYouTube กับเจ๊ตังคนผู้ไทยนะคะ ส่วน TikTok กับเจ๊ตังคนผู้ไทยนะคะ พี่น้องไปพี่น้องคะเดี๋ยวไปติดตามรับชมนำกันเลยนะคะ ว่างวดนี้เซียนสมชายเพิ่นสิให้ตัวใดสิเข้าบนกับล่างคือเก่าบ่นะคะ สวัสดีนะคะ แฟนคลับแฟนช่องเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มาหาเซียนสมชายอยู่พี่ได้อพี่น้อง บึง เขาเอิ้นบึงหยัง เซียน
แก่งพลือชัยครับ
อ๋อแกงพระลือชัยไหม
น้องแก่งพลือชัย
เขาเอิ้นน้องแกงเนาะ
ครับผม
น้องแกงพระลือชัยนะคะ พี่น้อง
บึงห้องบัวแดงบึงบัวแดง
ฮะใช้บึงบัวแดงเอาแต่ก่อนคือมีบัวแดงหลายแถวเยอะพุ่น
มีอยู่มันตายหมดอะมีอยู่ก็ตาย
เอาตายแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ครับแต่มีอยู่กับบ่ทันได้หลาย
แต่พัดเขาเฮ็ดอันนี้ไม่มันตายติ
อืม
โอ้ มันเหลือแต่อยู่สิมสันตัว
อืม
เหลือแต่อยู่สิมอะเนาะ เอาคิดโลดให้สมใจคิดเลขซะก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิบ่มีสมาธิ เดี๋ยวทายให้พี่น้องเบิ่งไปนำให้เพิ่นคิดเลขก่อนนะคะ
มันก็สิหลายตัวแต่เนาะบ่ทันได้ตัดเห็นไหม
เอาว่าเป็นหยัง เอาไปโลดเดี๋ยวผัดที่เสียใจคือบางหันโอ้ยมันมาตัดออกเขาบนล่างไหวอีกแล้ว
อืม
<laughs> แม่นว่า แล้วเขาจังมาคัดออกก็ได้เอาชุดเน้น มื้อนี้สิให้เต็มเนาะเซียนเนาะ พี่น้องใจเย็นๆนะคะเซียนเพิ่นกำลังเฮ็ดตัวเลขอยู่นะคะ
ค่อยๆค่อยๆ
อากาศดีๆเนาะ มานั่งเล่นกินหันกินนี่อยู่นี่มันคักนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ตัว เอาเท่านี้แหละตัวนี้เอาละ
ตัวกันบ่นะ ฮะ
บนครับวิ่ง0กับ1ครับผม ตัวประกบมันข้างบนนะครับข้างบนมันตัวประกบถ้าเป็นสูตรเดิมมันจะเป็น7
ค่ะ
8 9ครับ
ค่ะ
7 8 9ครับถ้า6ติด6มันจะมีหายตัวหนึ่งครับมีหายตัวหนึ่ง 5 6มันจะไปยืนล่างครับมันจะคู่กับตัวนี้ถ้าเป็นหากับ6นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
หากับ6มันจะติดตัวนี้เน้นล่าง ถ้าติด6ก็มี6ติดก็คือมันจะอยู่ล่างครับ
อืม
แต่ตัววิ่งตัวนี้ เอาไปจับใส่หกใช่ไหมครับตัวนี้เน้นล่างครับ
อ๋อ
เน้นล่างครับ
ถ้าเป็น2กับ3นี่คือชุดนี้นี่สิเน้นล่าง
ครับ เน้นล่างครับแต่มี 2กับ3นี่คือเน้นล่างครับ
จ้ะ อ๋อ
แต่มันมี6ประกบเข้าไปได้มันคือเน้นไปทางล่างไหมครับ
อ๋อค่ะ
มันจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือหากับ6ครับเด็กสายล่างครับ
อ๋อ หากับ6สายล่าง
ครับผม
ค่ะ
ถ้ามี7มี8นี่ครับมันจะไปทางบนไหมครับ
ค่ะ
มันจะไปทางบนครับตัวประกบมันก็คือเลขวิ่งนี่ครับ
ตัวประกบ1กับ0
ครับผม
ค่ะ
เน้นศูนย์มันมีเมื่อคืนในนั่งลองเฮ็ดข่าวๆเบิง เฮ็ดข่าวๆเบิงแล้ว
ค่ะ
มันมาตกเลขนี่หลายครับ
เลขหนึ่ง
แม่นครับ
หนึ่งว่า
มันสิมาคู่กัน1กับ0มันสิมาคู่กัน
ค่ะ
แต่เมื่อคืนลองเฮ็ดข่าวๆลองคำนวณสูตรใหม่ขึ้นมาเบิงมันมาตกเลขนี่ครับมันมาตกเลขลองเบิงหามันครับ
ค่ะ ชนกันไรสูตรบ่
ตัวนี้ส้นกันสี่สูตรครับ2ตัวเนี่ย
1กับ0นี่นะ
แม่นครับ
โอ้ชนกันบ่เลยติ
ฟองมันสิออกฟองมันออกนะครับ
จ้ะ
ฟองมันเคยออก ตามสถิติของมันนะ ตามสถิติของมันมี0 2ครับ
ค่ะ
0 2ครับ26ครับ16ครับ
อ๋อสถิติเดิมมันออกคือตัวนี้
ครับผม
0226และ16
ครับผม
ค่ะ
งวดนี้มันสิเด่นอยู่ประมาณ3ตัวครับ เด่นอยู่3ตัวครับมี1มี0มี2ครับ ตัวเด่นมันไหมครับงวดนี้นะครับตามสถิติเก่ามันที่
ค่ะ
เบิ่งย้อน
มี1มี0มี2
บ่แมนที่มันออกของเดือนนี้นะครับบ่แมนนะครับสถิติที่ผมเฮ็ดนะครับ
สถิติเดิม
ครับผม
อันสำหรับเดือนนี้คือตัวนี้ละ
แม่นครับมันสิออกตัวนี้ครับตัวนี้หลายครับ
อ๋ออันนี้เอ็ดให้เบิ่งซื่อๆเด้อพี่น้องตัวนี้
กับตัวนี้ครับ ครับเฮ็ดอันนี้เฮ็ดเบิ่งซื่อครับ
เพิ่นให้เบิ่งอันย้อนหลังซื่อๆว่ามัน
ครับผม
ออกตัวนี้แม่นบ่
แม่นครับมันปองที่มันเคยออก
ค่ะ
มันจะมีสถิติของผมอยู่ไหมครับ
เป็นทางเที่ยวเนาะ
ครับผม
ค่ะ แต่ว่าสำหรับวันที่17วันที่17มกราคมนะคะ2566เลยเด้พี่น้องเอ้ยแอดมินก็เขียนผิดอยู่เลยอยู่อันนี้ถึกแล้วนะคะเซียนสมชายเพิ่นเขียนให้นะคะสำหรับเลขบนนี่ เพิ่นว่า1กับ0นี่ชนกัน4สูตรเลยนะคะมา1กับมา0แม่นบ่เซียน
ครับผม
นะคะ บัดนี้นี่จับคู่ให้นี่สิมี16 17 18 16 17แล้วก็18 26 27 28 36 37และ38เด้อพี่น้องค่ะ เนาะ
ครับผม
ชุดเน้นๆนี่คือชุดที่แรกเงาแมันบ่เซียน
แม่นครับ
แต่ว่าเฮาก็ให้บนละให้กันไว้เนาะคันสื่อเนาะ
แม่นครับ
ให้กัน
มี 6กับ5นี่มันสิอยู่ล่างไหมครับตามสูตรของผมนะแต่ผมเอามาแต่6เอามาแต่ 6 แม่น
สถิติเดิมนั่น 6กับ 5นี่มันสิไปอยู่ล่าง
ครับเมื่อกี้มันได้อย่างว่า
ค่ะ
มันก็เข้าไปที่
58
แม่นครับมันงวดเมื่อกี้มันได้5กับ6ครับคือกัน
เอาบ่
ครับผม
เอางวดนี้ก็ได้คือกันบ่
แม่นครับ
เอาแสดงว่าเลขหายังสิมีมันบ่เนี่ย
มันก็เข้าไปที่เลข5ครับเมื่อกี้
หาอาจจะมาจังซี่บ่เซียน
งวดนี้มันได้ 5งวดนี้มันได้5กับ6คือกันผมได้มักผมได้เอา6มาไงเอา6มา
แต่ที่เราให้หาฟังนี่คือหายังมีอยู่เด้
มีอยู่ครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้องคือคันเขียนหลายผัดสิว่าหลาย
แม่นครับ
ก็เลยว่าเบาให้ฟัง <laughs> เนาะเซียนเนาะ
<laughs> แม่นครับ
เทื่อมันลอยมาผัดสิว่ามันบ่ได้เข้าจังซี่นะ
แม่นครับ
เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เอามาหลายคู่นี่เพิ่นให้นี่เก้าคู่เนาะเซียน
แม่นครับศูนย์ก็บ่ได้จับใส่
นั่นชุนก็บ่ได้จับใส่
แม่นครับผมบ่ทันได้ตัดแหมก็หมาย
เอาเจ้าตัดเจ้าจะเอาคู่ใดเอาสมมุติว่าเจ้าคัด
ยังบ่ทันได้เฮ็ดแหมครับยังบ่ทันได้มีเวลาไปครับผมนี่แหละผมก็มาจังซี่ละ
บ่ อ๋อ
ผมบ่ทันมีเวลาไปนั่งคำนวณอีหยังมากมาย
เอา เอาก็บ่เป็นหยังก็ให้เซียนเพิ่นอัน
ครับผม อันนี้คร่าวๆเบิ่ง
ข่าวๆเบิ่งเดี๋ยวใกล้ๆมื้อถ้ามีโอกาสจังสิมาหาใหม่เนาะเซียนเนาะ
ครับผม ครับผมครับ
ฝันบ่นี่
บ่ครับบ่
บ่ฝันเลยบ่
ได้ฝัน
โอ้เอาให้พี่น้อง มั่นใจบ่เซียน งวดนี้เป็นจังได
ติดนี่ครับ ติดนี่ครับนี่ครับ ผมมักที่สองตัวนี่ครับ
อ๋อ 116กับ36ให้ติดไว้แน่
ครับผม ครับผม
ค่ะ มั่นใจก็มู
มันใจก็มู
ค่ะ
ถ้าติดไปทางหนึ่งก็ขึ้นไปบนหนึ่งสี่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าติดไปสามหรือติดสองอย่างสี่ไหมครับมันสิลงมาล่างมาลงทางล่างครับผม
ลงล่าง ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม
ประมาณนี้ครับ
เอา ฝากไว้สุขุสุคน บ่ได้คุยน้ำดนให้เพิ่นไปตกเบ็ดต่อ <laughs> คิดสูตรเรียบร้อยแล้ว เนาะเซียนเนาะ
ครับผมครับ
จะได้กะขอให้มันหมานผู้ตกปลาก็ให้มันหมานผู้เขามาเบิ่งรับชมกะให้มันหมานคือกันเพราะว่างวดที่ผ่านมาเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะเซียนเนาะ
ครับผม
นะคะ เอาฝาก FC พี่น้องไว้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามให้นำเนาะจังใดก็ขอบคุณเซียนสมชายหลายๆเนาะเซียนเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผม ครับ
ขอบคุณค่ะ พี่น้องนี่เด้อพี่น้องอันนี้เขาเอิ่นว่า ไอ้ยังเกาะ แกงพะลือชัยแม่นบ่
แม่นครับ
แกงพะลือชัยเด้อพี่น้อง ไอ้ยังเกาะบัวแดง
บึงบัวแดง
บึงบัวแดงเอาแต่ก็มันเป็นบัวบดแดงเบิดบ่อยู่นี่
ก็บ่เหมือนหรอกครับมันก็มีอยู่ครับแต่มันน่ะ
มันมีบัวขาวพร้อมด้วยเนาะ
มีบัวขาวนั่นครับ
จระเข้มีบ่อยู่นี่
บ่ครับ
ฮะ
มันยังบ่ปล่อย
เอามีแม่นบ่สมัยก่อนอันเคยมากับอันยาแหม มันห้องอ๋อเขาเจ้าว่าจระเข้ได้เสียงหันแม่นบ่ เนาะแต่ก่อนมีได้เนาะฮะ
เคยมีจักเทื่อ
แม่นบ่อีพ่อโอ้พี่น้อง
อยู่ดีโดนล่ะ
แสดงว่าเฮาคิดไปเองใช่นะ ตอนเด็กน้อย
มันสิมีอยู่หรอ
ฮะ
คันเอามาปล่อย
โอ้ยอย่ามาปล่อยถอโอ้คือหมานเถอะละบัดนี้พี่น้องถึกแล้วเฮา <laughs> คือหมานแท้ถึกว่านี่ โอ้พี่น้องถึกแล้วถึกแล้วอันนี้ถึกว่าตัวนั้นถึกว่าเซียน
มันดิ้นอยู่แต่อยู่บ่อยู่
มันดิ่นแล้วค่ะแต่ว่าเลขอยู่พี่น้องจักมันจะอยู่บ่อยู่เดี๋ยวรอหลุนไปน้ำเพิ่น เอาผู้ใดเข้ามากะให้โชคให้มานสุขุสุขคนใส่ปีใหม่งวดที่ผ่านมาบ่ถืองวดนี้ขอให้ถือ <laughs> มันหมานเนาะ แอดมินกะโอ้ย 3085แม่ทำเอ้ยปาด
เขาตอนค่ำ เขาจะเป็นเขาตอนเก้า
ปาดคือหมานแฮะ
สองมือซ้อนเลย เขาเงียแล้ว
หมาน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 พี่น้อง อาชีพสมชายก็คือเพิ่นหาป่าตะกอนอันตากแดดเดียวเนาะเซียนเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวนี้เฮ็ดบ่ทันดอก มัน ช่วงนี้ปลา
ป่าสุดมันก็พ่อ ไปได้ไหมครับช่วงนี้
ฮะ ปลาสดเนาะมันจะบ่เมื่อยคั่วเนาะ
ก็คือ แม่นครับ
แม่ยุ่ยเมื่อยคั่วเหยอย่าเฮ็ดปลาแห้งแดดเดียวแล้วเมื่อยตาก
ลูกน้องมือเดียวสลบเหมือกไว้
ฮะ
ลูกน้องมือเดียวสลบไปอยู่
บ่เอาอันหมูมาไว้ได้นี่ย่ามันเน่า
ครับครับผมครับ
เอามาให้เข้าเจ้ากินซะก่อนเนี่ย หัวหมู พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อสุขๆมันหวานสุขุสุขคน ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง